สวัสดีค่ะ ผู้ชมทางบ้านค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้บอกขายสไตล์ป้าแลนแลน พาผู้ชมทางบ้านมาดูที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะ
จ้า
คือที่ดินแปลงนี้
อุ้ย
อ๋อ นี่เขาทำเสาไฟฟ้าคือเตรียมไว้เลย ก็คือซื้อหม้อ
นี่ไงเตรียมรองรับเลยค่ะใช่
เอาหม้อแปลงมาลงได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม คือที่ดินแปลงนี้ใช่ไหมปอ
พร้อม พร้อมมากเลยค่ะ
ที่ดินแปลงนี้นะ
ค่ะ แปลงนี้ค่ะ
ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ไหนคะ ให้รายละเอียดผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
อ่าอันนี้ตำบลเขาชะงุ้ม จังหวัดราชบุรี อำเภอโพธาราม
อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะ ให้รายละเอียดอีกครั้งค่ะ จากตรงนี้ไปไปโพธารามกี่กิโลคะปอ
สิบเก้ากิโลค่ะ
สิบเก้ากิโลเมตรนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปจังหวัดราชบุรีล่ะ
ยี่สิบเก้ากิโลเมตร
ยี่สิบเก้ากิโลเมตร ไปกรุงเทพล่ะคะ
แปดสิบเจ็ดกิโลเมตร
แปดสิบเจ็ดกิโลเมตร ก็ถือว่าไม่ไกลกรุงเทพนะ
ไม่ไกลกรุงเทพค่ะ
แล้วที่ดินแปลงนี้นะ ดูบรรยากาศค่ะ ดูบรรยากาศ
แล้วถนนด้วยนะคะ ถนนก็คุ้มแล้วค่ะ
คอนกรีตหกกว้างหกเมตร
อืม
รถวิ่งสวนกันได้
ใช่ ใช่ค่ะ
กว้างหกเมตรนะคะ ถนนถนนคอนกรีตค่ะ
ใช่
แล้วก็จากหน้าที่ดินของเราค่ะ ออกไปถนนเส้นหลักเห็นเสาไฟฟ้าไหมคะ เห็นไฟฟ้าไหม เสาไฟฟ้ายาวไปนู่นค่ะ ร้อยเมตรค่ะ จากถนนเส้นหลักเข้ามาถึงที่ดินของเราค่ะ หนึ่งร้อยเมตร แล้วที่ดินจะอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงนี้ ตามแนวเขตรั้วล้อมรั้วไว้เรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะ ตามแนวเลยทิวป่านี่ นี่ปอที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ทั้งหมดกี่ไร่คะ
สองไร่ค่ะ
สองไร่ สองไร่ไม่เศษเลยนะคะ
ค่ะ ไม่สองไร่เต็มค่ะ
สองไร่เต็มๆนะ
ค่ะ
อืม ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่สองไร่ค่ะ แล้วหน้ากว้างเจ้าพระคุณเอ้ย หน้ากว้าง
หน้ากว้างประมาณ สี่สิบ เมตรได้ค่ะ
เกินด้วยซ้ำละมั้งเนี่ย
อ้าว ถั่วๆกันไปค่ะ
เนาะ ประมาณสี่สิบเมตรเนาะ
อือฮึ ได้กว้าง ได้ความกว้างค่ะ ได้ความกว้าง
หน้ากว้างสี่สิบเมตร
ใช่
ได้ความกว้าง
ค่ะ
โอ้ ที่ดินที่หน้ากว้างๆเนี่ย ทำประโยชน์ใช้สอยได้เยอะเลยนะคะ
ล้อมรั้วแล้วด้วยนะคะ
ล้อมรั้วไว้ให้เสร็จสรรพเลยค่ะ เห็นไหมคะ ด้านข้างแล้วก็ด้านหลังจะล้อมรั้วลวดหนามนะคะ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นรั้วปูนแบบนี้ค่ะ เสาปูนแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ โอ้ สุดยอดค่ะ สุดยอด เนี่ย ถ้าท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ โทรสอบถามใต้คลิปนะ ที่ดินแปลงนี้เจ้าของที่บอกขายราคาเท่าไหร่คะปอ
ไร่ละเจ็ดแสนค่ะ
ไร่ละเจ็ดแสนค่ะ ที่ดินแปลงนี้ก็คือสองไร่หนึ่งล้านสี่แสนบาท ต่อรองได้อีกไหมคะ
อืม นิดหน่อยค่ะ นิดหน่อย
ต่อรองได้อีกนิดหน่อยนะ
มีตังทอน
โอ้ ต่อรองได้อีกนิดหน่อยด้วยนะคะ ต่อรองได้ด้วยนะ ถ้าท่านใดสนใจค่ะ เบอร์อยู่ใต้คลิปนะคะ ถ้าท่านใดกำลังมองหาที่ดินที่พร้อมที่จะปลูกปลูกบ้านพักอาศัยค่ะ เหมือนบ้านหลังนี้เห็นไหม บ้านหลังนี้สวยมากเลย อยู่เพื่อนบ้านของเรา แล้วก็ด้านหน้านู้นก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ มีเพื่อนบ้าน เพราะตรงนี้เป็นที่จัดสรรขายค่ะ เจ้าของที่ เจ้าของที่ทำเป็นล็อกล็อก แบ่งเป็นโฉนดเรียบร้อยเลยนะคะโฉนดคุดแดงนะคะอยู่ตำบลเขาชะงุ้มอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีค่ะที่ดินแปลงนี้สวยงามค่ะสวยงามเพราะว่าสวยตรงไหนรู้ไหมคะเพราะว่าด้านหน้ากว้างมาก เนี่ยน้องปอยืนอยู่นู่นค่ะหน้ากว้างมากเลยค่ะ แล้วเสาไฟฟ้าเนี่ยเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วคุณเข้ามาอยู่อาศัยนะคุณซื้อหม้อแปลงมาติดตั้งใช้ได้เลยค่ะแล้วก็จะมี ถนนถนนที่ติดติดไฟฟ้า มากลางคืนก็ไม่ต้องกลัวมืดค่ะ มีไฟฟ้าเดินมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะกลางคืนมีไฟเรียบร้อยเห็นไหมคะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ เนื้อที่ทั้งหมด สองไร่ค่ะสองไร่แล้วดินดีด้วยนะคะเนี่ยไม่ใช่ดินทรายนะดินดินแบบนี้อ่ะ ปลูกพืชพืชผักการเกษตรทำการเกษตรได้เลยนะ แล้วเหมือนกับว่าอ่า เจ้าของที่เดิม ปลูกข้าวฟ่างอยู่ค่ะ เนี่ยเราจะเห็นรอยข้าวฟ่างขึ้นแล้วก็ตอนนี้กำลังลงอะไรคะเนี่ยเนี่ยต้นอะไรไม่รู้อะ ขี้เหล็กปะคะเนี่ย ลงขี้เหล็กไว้เนาะ เห็นขุดหลุมลงขี้เหล็กไว้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ <laughs> อย่างที่บอกค่ะเจ้าของที่เขาจะขายก็เพราะว่าไม่ได้มาอยู่นะคะมีที่ดินเยอะค่ะก็เลยจะแบ่งขายค่ะแปลงนี้สองไร่ถ้าท่านใดสนใจนะคะ หนึ่งล้านสี่แสนบาทค่ะสองไร่ค่ะตำบลเขาชะงุ้มอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีห่างจากกรุงเทพมหานคร ห่างจากกรุงเทพมหานครแปดสิบหกกิโลเมตรค่ะ ใช่ไหมปอแปดสิบหกเนาะ
แปดสิบเจ็ดค่ะ
แปดสิบเจ็ดอ๋อ ป้าบอกป้าบอกลดต่ำไป หนึ่งกิโลค่ะนี่ค่ะท่านใดสนใจโทรสอบถามค่ะโทรสอบถาม ทำอะไรอีกคะ
อ๋อ สำรวจต้นไม้หน่อยค่ะ
ต้นอะไรคะน่ะ
น่าจะเป็นปีบนะคะ
ดอกปีบเหรอ
ต้นปีบ
ต้นปีบใช่ไหมคะ
ถ้าไม่พลาดนะคะ ต้นปีบ
อืม
ดอกจะหอมมาก
นี่นะคะ โอเคค่ะปอบอกลาท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านใดสนใจโทรสอบถามเนาะ
จ้า
ที่สวยๆหาที่ปลูกบ้าน และ วิวทิวทัศน์
ให้ล้านหนึ่ง
วิววิวเป็นล้าน
แล้วคือเนี่ยใกล้ใกล้ถนนใหญ่มาก ถนนเส้นหลักเลยนะคะ
ร้อยเมตร
ใช่
ร้อยเมตรและด้านหน้านี่เป็นหมู่บ้านเลยนะ
ใช่ค่ะ
บ้านเพื่อนบ้านไม่ต้องกลัวว่าจะเหงาเนาะ
ไม่เหงาค่ะ
แต่พี่ว่าอย่างเงี้ยดี
ใช่
อย่างเงี้ยดีแล้วอีกอย่างอ่ะอีกอย่างเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าแปลงสุดท้ายเลยนะ แปลงสุดท้ายดูดูเป็นส่วนตัวเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ดูเป็นส่วนตัวมาก เพราะว่าทางทางนู้นเขาก็ไม่ยุ่งกับเราอยู่แล้ว
ดูเป็นส่วนตัว อ่า
อืม
ทางโน้นเป็นที่เก่าแก่โบราณแล้วก็เพื่อนบ้านเขาจะปลูกบ้านไว้ไว้ไว้ด้านนู้น
ใช่
ด้านนี้เขาทำการเกษตร
ก็ดูมะพร้าวสิคะพี่ โอ้โห ตอนนี้ไม่เป็น
เออ
ยี่สิบสามสิบปีแล้วหรือ <laughs>
นี่นะเพราะว่าเนี่ยด้านนี้ก็มีเพื่อนบ้านนะคะที่เราถ่ายให้ชมนี่ก็มีเพื่อนบ้านค่ะเพราะว่าเพื่อนบ้านจะปลูกบ้านไว้มุมนู้นแล้วก็ด้านนี้ก็จะไม่จะไม่ยุ่งกับเรา เพราะที่ดินของเราอยู่ตรงนี้ สวยงาม สวยงามค่ะ อ๋อ บ้านบ้านบ้านนู้นเขาติดโซลาร์เซลล์อ่ะปอ
ใช่ค่ะ น่าจะติดโซลาร์เซลล์ในการทำสวนทำการเกษตรนะคะ
เนาะ
ใช่
ประหยัดไฟเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ทุกท่านค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปจนจบคลิปค่ะ ก่อนจากกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม ตามกันต่อนะคะว่าคลิปหน้าบอกขายสไตล์ป้าแลนแลนค่ะ จะพาทุกท่านไปชมที่ดินที่ไหนอีกค่ะ
ร้อนค่ะ
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ